อยู่ อันเนี้ยสภาพ ใบจะหงิกงอเนี่ยเกิดจากเชื้อราข้างล่าง แล้วก็ป๋ามาดูนะ ดินแน่นมากเลย ดินแบบ ดินคือ สภาพดินมันแน่นจนแกะไม่ได้ ล้วงลงไม่ได้เนี่ย ดินมันแน่นมาก แล้วก็เชื้อรามาจากข้างล่าง อีกอย่างหนึ่งก็คือมันชื้นน้ำ ดินชื้นน้ำนะมาเพราะอยู่ ตรงร่องน้ำ พอเชื้อราเล่นงานที่โคนนะครับที่เล่นงานที่ดิน มันดูดขึ้นมาเสร็จแล้วก็มาเล่นงานที่ใบ ใบก็จะลักษณะประมาณนี้ แล้วก็จะโดนเพลี้ยเล่นงานต่อ
ของคุณแม่น้ำผ่านน้ำมันอยู่กับผม
หน้าแล้งก็คือสิหงเป่งๆอยู่เนาะ
หน้าแรงอยู่บ่แห้งบ่ อุ้ยสุดยอดสุดยอด จังหวะอยู่แต่มันแห้งอย่างนี้
มัน นะมันอมน้ำ ลองคุยดินดูป๋าลองคุยดินดู ดินแข็ง ล้วงไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่โอ้ยังลงไม่ลงเลย
ล้วงไม่ลงเลย
โอ้
นะ
แข็งแข็งแน่น
คือมันแน่นมาก เราต้องงัด
โอ้
ต้องใส่บัก
มันไม่ร่วนให้ตัวเลย
พลั่ว งัดให้มันรากมัน หายใจนะ
แม่ ก็คือ
ซอยมัน
ใช่ใช่
ถ้าพ่นอย่างเดียวก็บ่ได้เราต้องงัด
ฟื้นฟูเหมือน สภาพคือ
แล้วเนี้ยเป็นยังคะที่แตกๆ
น้
ตัวลักษณะอันนี้คือ
ำกิน
ไม่ใช่นะกิน คือต้นมันจะขยายออก
แตก
อ๋อ
ต้นลำต้นจะขยายแต่เปลือกอ่ะมันไม่อาหารไม่พอใช่ไหมมันก็ปลิ
โอ้มันจะเบ่ง
อื ม
มันปลิคือ
คล้ายๆยูคาน่ะยูคามันสมบูรณ์มันก็เลย
ลำต้นไปแต่เปลือกไม่ไปเปลือกแข็ง
ตายได้ อ๋อ
มันก็เลยปลิแล้วจะปลิยาวไปเรื่อยๆใช่เป็นตะเข็บ
มันจะแตกเป็นตะเข็บ
อื
เนี่ยลักษณะนี้คือ
ม
ครับโอ
มันจะโตอ่ะอยากโต้อ่ะ
ค่ะค่ะ
มันโตไม่ได้เลย
แต่ข้างนอกมันไม่ไป
ใช่ใช่
แล้วทีนี้พอมาเจอไอเนี่ยเชื้อรากิน เชื้อราเล่นงานและดินแข็ง
แม่แม่
ดินแน่นดินแข็งมาก ดินแข็งมาก
ก็สิบ่แข็งคือสวนบ่ค่ะ
อันนั้นยังบ่ซ้ำนี่
มันยังพอนิ่มข้างหลังอยู่
อันนี้จะแน่น คือ
ไอ้นี่มันจะแน่น
แน่นแน่นแบบแน่นแบบ
แน่น
ปึ๊กเลย
ค่ะ
ครับมันจะเป็นปึ๊กจะไม่ขยายออก
ดินปึ๊ก พอมันปึ๊กเสร็จรากก็ไปยาก รากก็ไปยากแล้วกันแช่น้ำข้างล่างน่ะมันแฉะ
ทุกอย่าง ครับเพราะว่ามันอยู่ที่น้ำ
มัน ดินมันแฉะ
ใช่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 ครับแต่ว่า
มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ครับหงิกงอ
ลักษณะปลูกใช่กันเลย8ลักษณะ8 คูณ 8เดี๋ยวว่างๆไปชมของผม
ไอ้ฝั่งนู้นน้ำมันขังแค่ฝั่งเดียวนะ
มันซีกเดียว
ฝั่งนู้นมันขังแค่ฝั่งเดียว
ไอ้นี่มันอยู่กลางเลย
ทีนี้มันก็เลยต้นมันก็เลยไม่มีปัญหา
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ฝั่งนี้คือซ้ายกับขวา
มันอยู่ตรงกลางเลย
อยู่ตรงกลางน้ำนู่นเห็นไหมส่วนใหญ่ข้างล่างไปแทบไม่ค่อยโต
แม่ ใช่ใช่ใช่
มันอิ่มน้ำอ่ะนะ
มันตรงนี้แม่
แล้วโอกาสที่จะรากเน่านี่เยอะ
ครับ อีเมนูครับเพราะว่ามัน
สูตรไร่นาสวนผสม
แม่น
หลักสูตรไร่นาสวนผสม
ครับถูกระบบ
นะมีร่องปลาไว้เลี้ยงปลาเนาะ
เลี้ยงปลา
ถ้ามีกบน้ำแห้งคักเลยวันนี้ อันนี้เป็นขั้นที่เฮ้าโจกขึ้นมา
ปันขั้น
ดินมันจะกลายเป็นดินผสมดินดาน
แม่
ก้นเนี่ยก้นบ่อ อันนี้กี่เดือนนะ
ก็สิ3-4 เดือนละมั้ง
4 เดือนเนาะ แต่ด้วยเป็นดินก้นบ่อดินจะแข็งป๋าลองจิ้มดูเห็นไหม
ลงอยู่แต่ว่าไม่เท่าไหร่ครับลง แต่ว่ามันอย่างว่า ธาตุอาหารก็ไม่ครบ
เป็นดินดาน เป็นดินดานธาตุอาหารมันจะมีน้อย
แมน
ครับธาตุอาหารมันจะมีน้อย
มันจะไม่ใช่ได้แต่ว่าดิน
จริงถ้า3 เดือน4 เดือนแล้วเอาออกได้แล้ว
บ่
ครับออกได้แล้ว
ใช่เพราะมันอยู่ตัวแล้วเซ็ตตัวแล้วด้วย
มันครับไม่ได้แล้วครับ
ครับ
ใหญ่มันถึงน้ำหมอกหนาหนาวว่าเป็นหยัง
บ่เป็นหยังแล้ว
ไม่เกี่ยว
บ่
ครับ
เอาออกได้แล้วครับเพราะ
หน้าหนาววิธีแก้คือบ่แม่นทั้งเทิง
เด้
ให้แก้ที่โคน
บ่โอ้
รากเอาเฟืองมาบังหรือเอาหญ้าค่าเกี่ยวมานั่นเพื่อปกให้มันอุ่นๆ
คือให้มัน เมื่อคนอะไรผมพ่อกล้วย
แค่นั้นเอง บ่เกี่ยวกับใบครับ
นี่ก็อยู่สมาคมเดียวกันนั่นแหละ
อยู่บึงกาฬอยู่บ้านใด
อยู่บ้านใหม่โนนสว่างนะบ้านใหม่
โนนสว่าง
อำเภอเมืองนะ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองเข้าไปทางเอาห้องนะให้สีน่ะ
แปลงนี้ใช้สูตรอินทรีย์สูตรเราไปแล้วสูตรจิตบริสุทธิ์ใส่ไปจักเดือนเนาะ
ใส่รักเดียวเหรอฮะแต่เอามาให้ก็ใส่เลยเด้
สอง ประมาณ2 เดือนได้ ประมาณ2 เดือนได้แหละ ตั้งแต่ที่ส่งมา
โอ้ยแรงมากได้กินน้ำได้กินปลา
เออ
ครับ
ของแท้สมบูรณ์อยู่ได้กินปลาของแท้สมบูรณ์ปลา
เนี่ย 4 เดือน4 เดือนก็ถือว่าโอเค
มันโอ้ยบ่เอื้อดปลาน่ะบ่เอื้อด
คือที่เข้ามาที่มาชมอยู่
ต้นตอนเอามาต้นพันธุ์สูงหลายปานใด
ก็
ประมาณ เพียงนี้บ่
ประมาณนี้ล่ะ
อ๋อก็ถือว่ายืดออกมาแล้ว เพียงแต่ว่ายอดมันไม่ค่อยเดินเท่าไหร่เพราะดินมันยังเป็นดินดาน
เออยอดไม่ค่อยเดิน
มันเป็นดินดานแล้วแร่อาหารมันน้อย
แต่ว่าตอนซ้ำใบน่ะเขียวดีดีเด้
ครับ
พอเอามาใส่ดินแล้วเปลี่ยนแปลงเป็นอันใหม่
เป็นธรรมดา
เทิงค่ะเทิงถึกแดดนำ
ปกติสุบอน
เนาะ
ค่ะ
ทุกที่ ตอน
จนว่าป๊าดคือเขียวคืองามแต่ทุเรียนบ่ซั่นเอามาน่ะไปอันเอาไว้ซ้ำใบหดว่าเป็นเดือนจังมาปลูกเอาไปซ้ำใบนั่นน่ะ
อยู่ในนั่นน่ะ ครับ ครับ
ซื้อมาอันเบี้ยละ100กว่าบาทเพิ่นบ่
160
ฮะ
160
160อ๋อค่ะประมาณนี้160 150ค่ะ
แปลงไร่นาส่วนผสม
ปลานี่หลายโพดปลา
เดี๋ยวแค่เฮาจัดการดินใหม่แล้วก็ไปหาขี้ควายมาใส่
แต่ว่าสิไปเอาสร้างแล้วมันก็บ่ได้จักเที่ยเพราะว่าฝนตกนอนอยู่น่ะจักหน่อยก็ได้แล้วอีก
จ้ะ จักหน่อยบ่อึดดอก
พระเจ้าก็มีปัญญาให้มันเปียกหมด
มันเปียก <laughs> บ่ทันแห้ง
ค่ะ สอบจักบาททางพี่
ฝนนำ
50 บาท
อ๋อคือกัน
ทั้งคือกัน
ต้นสูงเลย
50 บาท
เนี่ยเหมือนกันเลยนี่เป็นเหมือนกันเลยที่ว่า
ค่ะ
เหลืองนิดๆเนี่ยปะปลาย
อืม
มันขาดธาตุรองไง
ดัง
ขาดธาตุรอง
เป็นคือกันเป็นมา
ๆคือกัน ค่ะ
ครับ พอออกมาใหม่ๆมันก็โอเคอยู่แต่พอใส่อาหารเบิดครับใส่อาหารเบิด
อันตอนปลูกแรกๆเขียวดีดี
อาหารดีเพราะว่ายังอยู่ในกระสอบมันเด้ในก้นถุงมันนั่นเด้เพราะในก้นในก้อนมันเบิดปุ๊บก็คือ ที่เหลืออยู่ในดินแต่ดินเฮาบ่ได้เตรียมล่วงหน้าไง
นั่นล่ะเฮาบ่ได้เตรียม
เฮา ขุดแล้วก็ใส่เลย
เนาะ
แม่นบ่ ขุดแล้วก็ใส่เลย
ขุดแล้วก็ใส่เลย
เออถ้าขุดแล้วก็ใส่เลยมันสิเป็นลักษณะนี้ครับ
เอาปลาลงปล่อยน้ำบ่หรือธรรมชาติ
ลงปล่อยกับ ปีกายนี่ลงแต่ปีกายนี่ปลานิ่นปลาตะเพียน
ค่ะ
เห็นบ่อยู่โคกเห็นบ่ พอยอดหลังๆมาคืออาหารเขาเบิด
อืม
นะยอดมันจะเริ่มเหลืองละ ยอดจะเริ่มเหลืองอาหารจะเบิดละ
มันซ่อนน้ำเนาะ
อืม
ครับ
ฝนมาบางหันฝนแห้งๆหันมันก็ล่มที่จริงว่ามันสิบ่ล่มแหละเด้เดี๋ยวปีนี้บ่ผ่านอยู่ดอกว่าซั่นว่า
ก็ต้องปรับปรุงดินใหม่ เพราะว่ามันเป็นดินคันนา มันเป็นดินไอ้นี่
เออ
เดี๋ยวจะทำให้เป็นระบบแบบคันนาแบบอันต้นทุเรียนบักใหญ่ให้เบิ่ง
เฮ็ดจั่งใดล่ะปรับปรุงแบบใด
นี่แหละครับปรับดินนี่แหละครับ ตามสูตรเลยเอาขี้มาใส่
บ่ เออ
ครับ แล้วก็พยายามพรวนให้เขานำ
โอ
พรว้นรอบนอกเลยครับนี่รอบนอกเลย
บ่พรเลยบ่
ครับ
พอดีเฮ็ดแล้ว
ถ้าเฮาบ่สะดวกพรวน ถ้ามีเครื่องฉีดแบบจิ้มลงไปเลย จิ้มลงไปแบบยิ่งกระแท่งกระทุ้งเข้าไปหาราก
อืม ว่านี่ลองอันนี้เห็นบ่ลองอัน
สปริงเกอร์
สปริงเกอร์
อ๋อเพิ่งมาติดดิ
เพิ่งมาติดเพิ่งติดแล้วเพิ่งได้ใส่เพราะเพิ่นเพิ่งหมดบ่ก็แล้วเพิ่งได้ใส่
อ๋อ ค่ะ
อืม
อ๋อ
บาดนี้ มันก็ยังบ่ทั่วถึงอยู่บางหันท่อขาดให้เขามาต่อให้แล้วล่ะมันเลยบ่ไปบ่ทั่วมื้ออื่นสิไปซื้อนั้นมาใส่อีก
แห้งดันบ่พอ
อันนี้นิ้วครึ่งบ่นี่สายแม่นเท่านี่
นิ้ว
นิ้วนึงบ่
แม่น
ใหญ่โพด
นิ้วนึงใหญ่ปานนี้ตัวนี้
แม่น
ไม่แม่นนิ้ว